ตอนที่สองนะครับ ตอนนี้กำลัง ต่อจากตอนที่แล้วให้มันแอนเดอร์โฟไป ไปต่อครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง หลบ หลบแบบดิจิตอล ผมจะตุยแล้ว ตีก็ตีไม่โดน มันจะครับผม ทุกคนมารุมเลย
And the force.
ไม่นะเพื่อนยักษ์ แกต้องตาย นี่ เฮ้ยหลบ หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลเลยนะ หันหลัง ฟัน เฮ้ย ฟัน เอาเลย นักธนู ช่วยเรา 700 นี่ อย่า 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 ลุ้นระทึก นี่ไง เอ้ย หนี อุ้ย เกือบแล้ว ผมต้องอยู่ตรงนี้ เอาไฟเออร์ไปเลย S S 9 ไม่ผมการระยะโคตรตรงเขาเนี่ย อยู่ข้างๆกับนักดาบด้วย ดีใจ โฆษณามันเยอะช่วงนี้ เดี๋ยวเข้าไปตัง กดไปที่ร้านค้ามีของ ตอนนี้ก็ซื้อได้ ไม่ได้เลย เพชรก็ไม่ได้ เพชรก็ไม่มีตังค์ ก็ไม่ต้องซื้อ เยี่ยม อเมริกา มีเงิน มีครั้งหนึ่งที่ผมจับได้กล่องแล้วผมก็ซื้อมาอีก อันนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วปะ หรือว่า ตอนแรกเหมือนจำได้ว่ามัน 100 นะ เฮ้ย